สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้อยู่ภูเก็ตนะคะ ห่างเหินไปนานไม่ได้เจอกันนะคะ คลิปนี้เราอยู่ภูเก็ตค่ะ อยู่ที่จุดชมวิวเขาขาดนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ เงียบๆหน่อยหรือว่าเพราะว่าตอนเช้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะมาเช้าเช้าแดดก็ดีดีนะคะ อากาศดีบรรยากาศดีค่ะ คนก็ยังไม่เยอะนะคะ คนก็ยังไม่เยอะเนาะ ก็เดินเล่นไปในแนวทางได้นะคะทุกคน ก็จะมีทางเดินเล่นแบบ สะดวกสบายมากค่ะ ทางขับรถขึ้นมาก็สะดวกมาก แต่ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนเป็นแค่จุด เอ่อ ชมวิวเนาะ จุดชมวิว ร้านอาหารอะไรก็ไม่มีนะคะ ถ้าใครมาก็พกน้ำมาด้วยนะคะ ทุกคนหรือว่าพกอาหารมานั่งทานนะคะ เป็นศาลาเนี่ยเราก็ปิกนิกกันได้เนาะ เดินชมวิวชมดอกไม้ป่า นะคะ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ อากาศก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์นะคะ ก็เช่นเคยนะคะทุกคน ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดหนึ่งของ ภูเก็ตเรานะคะ จุดชมวิวเขาขาดนะคะ ตำบลวิจิตรนะคะ อำเภอเมืองของจังหวัดภูเก็ตจ้า นี่ถนนหนทางก็สะดวกสบายมากนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ที่ภูเก็ตก็กำลังเข้าหน้าร้อนนะคะทุกคน ร้อนมากขนาดว่า ช่วงเช้าเนี่ยก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาแล้วค่ะ ร้อนมากนะคะ ใครเดินขึ้นมาเที่ยวขับรถขึ้นมาเที่ยวอย่าลืมพกน้ำมาด้วยนะคะทุกคน ร้อนจริงๆค่ะ Na, Schatz, wie hat dir den Blick gefallen, ha?
สวัสดีครับที่รัก
สวัสดีค่ะ Wie hat dir den wunderschönen Blick gefallen?
Ganz toll zum Reinspringen.
Ganz toll. Zum Reinspringen. Na, das darf aber nicht reinspringen, ja? โอเคนะคะ ทุกคนวันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ จากภูเก็ตค่ะ จากภูเก็ตประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ พาทุกคนมาชม จุดชมวิวนะคะ เขาขาดอำเภอเมือง ภูเก็ตนะคะตำบลวิจิตรนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ